สวัสดีครับทุกคน ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เราคงได้เห็นข่าวความขัดแย้งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างไทยและกัมพูชา คุณเคยสงสัยไหมว่า นอกจากสมรภูมิรบที่จับต้องได้แล้ว ยังมีสงครามอีกรูปแบบหนึ่งที่กำลังดำเนินไปอย่างเงียบๆในโลกของข้อมูล วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ซับซ้อนแต่สำคัญสุดๆ ในโลกดิจิทัล นั่นคือ ปฏิบัติการข้อมูลหรือ Information Operations ที่เรียกสั้นๆว่า I O ครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งนี้คืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญกับเราทุกคนในวันนี้
What's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it.
I O ย่อมาจาก Information Operations หรือปฏิบัติการข่าวสารครับ ไม่ใช่ Input Output แบบในคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คือการใช้ข้อมูลอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อควบคุม ชี้นำ หรือสร้างอิทธิพลต่อความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมของคนกลุ่มเป้าหมาย โดยมีเป้าหมายชัดเจนคือ สร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่ง หรือปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง ลองนึกภาพว่ามันคือสงครามรูปแบบใหม่ ที่ไม่ได้ใช้กระสุนปืน แต่ใช้ข้อมูลเป็นอาวุธครับ แล้วทำไมถึงเรียกว่า I O คำนี้มีรากฐานมาจากวงการทหารและการข่าวกรองครับ มันถูกใช้มานานเพื่ออธิบายยุทธวิธีในการใช้ข้อมูล เพื่อสร้างความได้เปรียบในการรบ ในอดีต I O อาจจะเป็นการโปรยใบปลิว หรือโฆษณาชวนเชื่อผ่านวิทยุ แต่ในยุคดิจิทัลที่โซเชียลมีเดียครองโลก I O ก็ขยายตัวมาสู่โลกออนไลน์อย่างมหาศาล กลายเป็นอาวุธยุคใหม่ ที่ส่งผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองได้โดยไม่ต้องใช้กำลังกายเลยครับ วัตถุประสงค์หลักของ I O คือการสร้างความได้เปรียบทางข้อมูล เพื่อ ชี้นำความคิดทำให้คนเชื่อในสิ่งที่ฝ่ายเราต้องการ ปกป้องตัวเอง ป้องกันการโจมตีหรือบิดเบือนข้อมูลจากฝ่ายตรงข้าม ลดอิทธิพลคู่แข่งทำให้ข้อมูลหรือความน่าเชื่อถือของอีกฝ่ายลดลง ควบคุมพฤติกรรม กระตุ้นให้คนทำบางอย่างตามที่เราต้องการ แล้ว I O มันทำงานยังไงกันนะ มันซับซ้อนกว่าที่คุณคิดครับ หลักๆ แล้ว I O จะใช้ความสามารถที่เกี่ยวกับข้อมูล หรือ Information Related Capabilities หรือ I R Cs หลายอย่างมาผสมผสานกันเช่น การสงครามไซเบอร์ หรือ Cyber Warfare คือการโจมตีทางเทคโนโลยี เพื่อก่อกวนระบบสารสนเทศ หรือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศเช่น ระบบไฟฟ้า การสื่อสารหรือการเงิน ปฏิบัติการทางจิตวิทยา หรือ P S Y O P มุ่งเป้าไปที่การเปลี่ยนความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมของคนโดยตรง ใช้โฆษณาชวนเชื่อ บิดเบือนสื่อ เพื่อเปลี่ยนความคิดเห็นของประชาชน การสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือ Electronics Warfare คือการก่อกวนการสื่อสารของศัตรูผ่านพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า เช่นการรบกวนสัญญาณวิทยุหรือเรดาร์ นอกจากนี้ในโลกออนไลน์ยังมียุทธวิธีดิจิทัลที่ใช้กันแพร่หลายเช่น ข่าวปลอม หรือ fake News สร้างข้อมูลเท็จที่ดูน่าเชื่อถือเพื่อหลอกลวงผู้คน บอทหรือ bots โปรแกรมอัตโนมัติที่โพสต์ข้อความซ้ำๆเพื่อสร้างกระแส หรือทำให้ดูเหมือนมีคนสนับสนุนเยอะ โรงงานโทรลหรือ Troll Factories หน่วยงานที่จ้างคนมาโพสต์คอมเมนต์หรือสร้างโปรไฟล์ปลอมเพื่อชี้นำการสนทนา และปฏิบัติการแฮ็กและรั่วไหล หรือ Hack and Leak Operations แฮ็กข้อมูลลับแล้วนำมาเผยแพร่ในช่วงเวลาสำคัญ เช่น ช่วงเลือกตั้ง และที่น่ากลัวคือ ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญทำให้ IO มีประสิทธิภาพและซับซ้อนขึ้นไปอีก มาดูตัวอย่างจริงกันบ้างนะครับว่า IO ถูกใช้ในสถานการณ์ไหนบ้าง กรณีความขัดแย้งไทยกัมพูชา ในช่วงความขัดแย้งบริเวณชายแดน มีรายงานว่ากัมพูชาใช้ปฏิบัติการข้อมูลอย่างเป็นระบบ โดยมีการเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อ เนื้อหาที่ถูกบิดเบือน และข่าวปลอมจำนวนมากบนโซเชียลมีเดีย เพื่อสร้างภาพให้กองทัพไทยเป็นผู้รุกราน และกัมพูชาเป็นฝ่ายถูกกระทำเพื่อหวังเรียกคะแนนสงสารจากนานาชาติ พวกเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Fire Hose of Falsehood คือการระดมปล่อยข้อมูลจำนวนมหาศาลอย่างรวดเร็ว เน้นอารมณ์และทำซ้ำๆ เพื่อให้คนแยกแยะความจริงกับความเท็จได้ยาก นอกจากนี้ยังมีการกล่าวหาไทยอย่างไม่มีมูล เช่น การใช้สารเคมี หรือการโจมตีโรงพยาบาลพลเรือน ซึ่งไทยได้ออกมาปฏิเสธและพยายามชี้แจงข้อเท็จจริงต่อประชาคมโลก ปฏิบัติการเหล่านี้ยังรวมถึงการโจมตีฐานข้อมูลของหน่วยงานรัฐ และสื่อไทยด้วยนักรบคีย์บอร์ด ที่เชื่อว่าได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลกัมพูชา หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจเรื่องปฏิบัติการข้อมูลหรือ IO มากขึ้นนะครับ จากตัวอย่างที่เราได้เห็นโดยเฉพาะกรณีของไทยและกัมพูชา แสดงให้เห็นชัดเจนว่า IO ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นส่วนหนึ่งของโลกที่เราอยู่ การรู้เท่าทันข้อมูลคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเราในยุคนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ